สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะครับที่เกี่ยวกับลางสังหรณ์นั่นเองเวลาที่เราฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา หรือว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะแฟนฉันจะต้องไปมีกิ๊กแน่เลย ฉันมีลางสังหรณ์ว่าอย่างนั้นเวลาเราอยากจะพูดกับเพื่อนเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แบบนั้นนะครับเราจะใช้ประโยคที่ว่า I have a gut feeling that บวกด้วยประโยคนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวอย่างประโยคนะครับ เรามาแยกแยะกันดีกว่าว่าในแต่ละคำที่เราเห็นนี้ มันมีคำที่มีความหมายว่ายังไงบ้างI ก็คือฉันง่ายๆเนาะ I you we they he she it เป็นประธานของประโยคนะครับ จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนเป็นชื่อคนก็ได้ Have have ก็คือมี a an the ก็คือ article ทั่วไปนะครับ gut ตัวเอกของเราในเรื่องนี้ G U T gut คำว่า gut ในที่นี้นะครับ จะคล้ายกับคำว่า stomach stomach ก็คือคำว่าท้องช่องท้องของเรานั่นเองภาษาอังกฤษนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับคำว่าท้องบ่อยเหมือนกันนะ อย่างเช่น เวลาที่เรารู้สึกประหม่านะครับ ในภาษาอังกฤษเขาจะเปรียบเทียบว่า ฉันรู้สึกเหมือนกับมีผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องของฉันน่ะเต็มไปหมดเลยก็คือคำว่าประหม่านะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า I have butterfly in my stomach ก็คือมีผีเสื้ออยู่ในท้องของฉันเต็มไปหมดเลยปกติคนไทยจะอ่านคำว่าท้องนะครับว่า stomach stomach มันลงท้ายด้วยเสียง ch ก็จริงแต่ว่ามันออกเป็นคอควายนะครับ จะไม่อ่านออกเสียงว่า stomach แต่จะอ่านออกเสียงว่า stomach stomach อะไรแบบนี้นะครับโอเค คราวนี้นะครับเราก็กลับมาที่ประโยคเดิมของเรานะครับประโยคนี้ก็คือ I have a gut feeling that we can make it ก็แปลว่า ฉันเอะใจนะครับ หรือว่าฉันมีลางสังหรณ์ใจว่าพวกเราจะทำมันได้สำเร็จนะอย่างที่บอกไปนะครับก็คือ I have a gut feeling that หลังจากนั้นนะครับก็ตามด้วยประโยคอะไรก็ได้ที่เราอยากใส่โอเค we can make it นะครับ ก็แปลว่าทำมันได้สำเร็จนั่นเอง เอาละมาดูตัวอย่างประโยคที่ 2 กันนะครับ I have a gut feeling that he will come back to me Will นะครับ ก็แปลว่าจะ หลังคำว่า will นะครับ จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 เท่านั้นนะครับ ก็เลยต้องเป็นคำว่า come นะครับ ไม่สามารถเป็นคำว่า came ได้นะครับ ก็คือฉันมีลางสังหรณ์ว่าเขาจะกลับมาหาฉัน come back ก็คือกลับมานั่นเองนะครับโอเค สวัสดีครับ